กราบสวัสดีค่ะ ช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยค่ะ บรรยากาศยามเช้าของแป้งร่ำนะคะ วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายนะคะ ที่แป้งร่ำได้ออกไปกินหญ้ากลางทุ่งนะคะ เอฟ ซี วันนี้เป็นวันสุดท้ายของแป้งร่ำนะคะ พรุ่งนี้นางจะไม่ได้ลงทุ่งอีกแล้วนะคะ จะไม่ให้นางลงไปกินหญ้าตามทุ่งอีกแล้วนะคะ จะให้นางอยู่แต่ในบ้านนะคะ เอฟ ซี เนื่องด้วยสาเหตุที่แป้งร่ำนะคะ ติดเห็บนะคะ เห็บเต็มตัวค่ะ เอฟ ซี อุ้ยน่ากลัวมากๆเลย คือไม่เคยเห็นเห็บมันเยอะขนาดนี้ค่ะ คือเลี้ยงน้องหมาเลี้ยงถุงทองออมเงินมาเนี่ย น้องมนไม่ปล่อยให้น้องหมาติดเห็บแม้แต่ตัวเดียวเลยนะคะ เอฟ ซี ไม่ให้มีเห็บเลยนะคะ เลี้ยงเป็นอย่างดีนะคะ ฉีดยาเห็บนะคะ ทุกเดือนเลยนะคะ ยาฆ่าเห็บ ของแป้งร่ำนี่ก็ฉีดแล้วนะคะ เพิ่งจะฉีดได้ประมาณสามเดือนนี่แหละ ฉีดยาฆ่าเห็บแล้วก็บำรุงเลือดบำรุง อ่า ร่างกายนะคะ ให้นางอุดมสมบูรณ์นะคะ ก็คือพอหมดฤทธิ์ยาแล้วนะคะ สามเดือนพอหมดฤทธิ์ยานี้เห็บมันก็กลับมาเกาะที่แป้งร่ำอีกเหมือนเดิมนะคะ เกาะที่ตัวแป้งร่ำนี่เต็มเลยจนตกใจเลยนะคะ เอฟ ซี แอดชัยเล่าให้ฟัง เจ็บเห็บออกมีแต่ตัวใหญ่นะคะ ตัวแม่มันนะคะ ตัวแม่มันเป้งๆเลย แอดชัยเจ็บออก ยังเหลือตัวลูกมันนะคะ ตัวแดงๆเล็กๆนะคะ เต็มตัวแป้งร่ำเลยนะคะ คือมันกัดแล้วมันก็ฟักไข่ไว้ที่ อ่า ตามตัวของแป้งร่ำนะคะ มัน มันกินเลือดแล้วมันก็ฟักไข่ไปด้วยนะคะ เอฟ ซี แล้วไข่ที่มันฟักอยู่ตรงผิวหนังของแป้งร่ำอ่ะ มันก็เกิดมาเป็นตัวแดงๆเล็กๆนะคะ ตามตัวแป้งร่ำเต็มเลยนะคะ โอ้ย เวทนามากเลย เวทนาสงสารแป้งร่ำมากเลย นี่ขนาดฉีดวัคซีนนะคะ ป้องกันเห็บฆ่าเห็บไว้ทุกสามเดือนนะคะ เอฟ ซี สามเดือนฉีดครั้ง สามเดือนฉีดครั้งนะคะ ยังเยอะขนาดนี้นะคะ แต่ถ้าไม่ฉีดไว้นี่ โอ้โห แป้งร่ำเอ้ย ไม่มีทางอ้วนพีแน่ๆเลยลูก นับจากวันนี้ต่อไปนะคะ เอฟ ซี น้องมนจะไม่ให้แป้งร่ำลงไปกินหญ้ากลางทุ่งอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันสั่งลานะคะ วันสุดท้ายนะคะ ให้นางกินสั่งลานะคะ นับจากวันนี้นะคะ พรุ่งนี้นางจะไม่ได้ลงทุ่งอีกแล้วนะคะ จะให้นางกินหญ้าอยู่ในบ้านของนางนะคะ เท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขืนปล่อยลงทุ่งแบบนี้นะคะ ฉีดก็ฉีดไปเถอะนะคะ ฉีดแล้วมันก็ติดมาอีกนะคะ ฉีดไปเท่าไหร่มันก็ติดมาอีกเท่าเดิมนะคะ เอฟ ซี มันไม่มีวันที่จะหมดไปนะคะ เห็บนะคะ หมดฤทธิ์ยามันก็เกาะมาอีก หมดฤทธิ์ยามันก็เกาะมาอีกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ จำกัดบริเวณให้แป้งร่ำอยู่ดีกว่านะคะ ให้นางอยู่แต่ในบ้านของนางนะคะ แล้วก็ปล่อยให้นางออกมาเดินเล่นเป็นบางวันบางช่วงเท่านั้นนะคะ ค่อยออกมาเดินเล่น ช่วงนี้ต้องอยู่ในบ้านเพื่อที่จะรักษาเห็บก่อนนะคะ เอฟ ซี ให้เห็บมันตายให้หมดก่อน แล้วค่อยเอาแป้งร่ำออกมาเดินเล่นกับถุงทองออมเงินนะคะ ไม่งั้นนะคะ เชื้อเห็บเนี่ยมันจะแพร่กระจายมาใส่ถุงทองกับออมเงินด้วยนะคะ มันจะมาโดน มันจะมาขึ้นถุงทองกับออมเงินนี่โอ้โหยิ่งยากเข้าไปใหญ่เลยนะคะ ขนถุงทองนี่ขนหนามากเลย ขนสามชั้นนะคะ ออมเงินไม่เท่าไหร่นะคะ ขนยังบางแต่ถุงทองนี่ขนหนาสามชั้นเลย แต่ยังดีนะคะ ถุงทองนี่ขนสีขาวมองเห็นตัวเห็บง่ายนะคะ เพราะเห็บเป็นตัวสีดำนะคะ แต่ออมเงินกับแป้งร่ำนี่สีขนสีเดียวกันเลยนะคะ มองเห็นเห็บลำบากมากเลยนะคะ มองเห็นยากมาก อุ้ยไม่นึกว่าจะเยอะขนาดนี้พออีแม่เอ้ย เห็บอีหยังมากระโดกกระเดียโผดโพนะคะ เต็มไปหมดเกาะตามผิวหนังแป้งร่ำนะคะ น่าเวทนาน่าสงสารมากๆเลยนะคะ เอฟ ซี อะไรจะเยอะขนาดนี้นะคะ เพิ่งสังเกตนะคะ ไปกอดแป้งร่ำทุกวันไปเล่นกับแป้งร่ำทุกวันนะคะ แต่ไม่เคยสังเกตว่านางมีเห็บเยอะขนาดนี้นะคะ เอฟ ซี เราก็คิดว่าก็คือชะล่าใจใช่ไหมคะ คือเราคิดว่าเราฉีดยาฆ่าเห็บไว้แล้วนะคะ เนี่ยก็เพิ่งจะเข้าเดือนที่สามเองนะคะ ฉีดยาฆ่าเห็บไปแล้ว เราก็คิดว่ามันจะไม่มีเห็บ เห็บมันจะไม่เกาะ ที่ไหนได้นะคะ พอหมดฤทธิ์ยาเท่านั้นแหละ หมดกลิ่นยาเท่านั้นแหละ เห็บเกาะมาเพียบนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำการ นะคะ ล้างบางเห็บตัดไฟตั้งแต่ต้นลมก็คือนับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปไม่ให้แป้งร่ำลงทุ่งอีกแล้วนะคะ แล้วก็ เริ่มกำจัดเห็บนะคะ ด้วยการฉีดวัคซีนนะคะ พรุ่งนี้นะคะ ได้นัดสัตวแพทย์มาฉีดวัคซีนให้แป้งร่ำอีกครั้งนะคะ แล้วครั้งต่อไปก็คือสามเดือนนะคะ สามเดือนมาฉีดครั้งหนึ่ง สามเดือนมาฉีดครั้งหนึ่งนะคะ จนกว่าไอ้โรคเห็บเนี่ยมันจะหมดไปจากตัวแป้งร่ำนะคะ เอฟ ซี แล้วจะไม่ให้แป้งร่ำลงทุ่งเด็ดขาดนะคะ ถ้าขืนลงทุ่งไปเห็บมันก็เกาะมาอีกนะคะ หมดไม่เป็นนะคะ เพราะฉะนั้น นับจากนี้นะคะต่อไปนะคะ น้องมนกับแอดชัยจะเลี้ยงดูแป้งร่ำเหมือนกับที่เลี้ยงถุงทองออมเงินนะคะ คือ จำกัดบริเวณนะคะ ไม่ให้ออกจากบริเวณ ที่ไม่ปลอดภัยนะคะ ถุงทองกับออมเงินเนี่ยน้องมนก็ไม่ให้ลงนะคะ ไม่ค่อยให้ลงจากบ้านเท่าไหร่นะคะ ยกเว้นเออ ปล่อยให้น้องได้ไปวิ่งออกกำลังกายบ้างอะไรอย่างเงี้ยเป็นบางครั้งบางคราวนะคะ จะไม่ให้ลงจากบ้านนาน แต่สงสัยถุงทองออมเงินก็น่าจะมี ติดเห็บเล็กๆน้อยๆมั่งแหละ เพราะว่า เขาก็วิ่งไปที่คอกแป้งร่ำนะคะ วิ่งไปที่คอกแป้งร่ำแล้วก็พาเขาวิ่งไปเล่นที่สวนผัก สวนผักหน้าบ้านแถวนั้นอ่ะ มันมีน้องหมานะคะ มันมีน้องหมาที่อยู่ อ่า หน้าบ้านริมถนนน่ะ มานอนอยู่ตรงสวนผักนั้นประจำเลยนะคะ แล้วก็เป็นไปได้ที่เห็บมันจะมากับหมาตัวใหญ่แล้วหล่นลงแถวนั้นนะคะ แล้วมันก็ต้องกระโดดขึ้นตัวถุงทองกับออมเงินแน่ๆนะคะ แต่ถุงทองกับออมเงินนี่คือเพิ่งจะฉีดวัคซีนมานะคะ ได้ครบหนึ่งเดือนนะคะ ที่ผ่านมานะคะ ยังไม่ถึงสามเดือนนะคะ ก็คือ อ่า น้องมนจะไปฉีด อ่า สองเดือนครั้งหรือเดือนละครั้งประมาณนี้นะคะ ไป ไปฉีดใน อ่า ช่วงที่อาบน้ำตัดขนก็จะฉีดยาฆ่าเห็บไปด้วยนะคะ แต่เพิ่งจะฉีดมาได้หนึ่งเดือน ก็เลยคิดว่าเออมันยังพอมีกลิ่นยาฆ่าเห็บอยู่ในตัวอยู่ เห็บก็คงไม่เกาะหรือถ้าเกาะแล้วมันก็คงมันก็คงจะตายเพราะฤทธิ์ยานะคะ แต่ก็ต้องอ่า แต่ก็ต้องดูนะคะ เดี๋ยวจะไปตรวจสอบดูที่ถุงทองกับออมเงินอีกครั้งหนึ่งว่ามีเห็บ ติดมาจากแป้งร่ำไหมนะคะ แต่ที่แน่ๆนะคะ ต่อไปนี้นะคะ จำกัดบริเวณนะคะ เลี้ยงแป้งร่ำแบบถุงทองกับออมเงินนะคะ ไม่ให้ออกจากบ้านนะคะ ให้อยู่ในบริเวณที่ อ่าปลอดภัยนะคะ เอฟ ซี ก็จะ ฉีดยานะคะ ฉีดยาทุกสามเดือนนะคะกำจัดไข่เห็บพ่อพันธุ์เห็บแม่เห็บทั้งหลายก็คือล้างบางเลย ล้างบางพันธุ์เห็บไปเลยนะคะ สัตวแพทย์บอกว่า เห็บที่มันหล่นในคอกเนี่ย ที่มันหล่นลงไปในคอกในฟางเนี่ย เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาคือน้องมนถามว่ามันจะขึ้นมากัดแป้งร่ำอีกไหม สัตวแพทย์บอกว่าปล่อยให้มันขึ้นมากัดเลยถึงมันจะขึ้นมากัด เดี๋ยวมันก็ตายเพราะว่ามันโดนฤทธิ์ยาที่ฉีดเข้าไปในตัวของแป้งร่ำนะคะ ให้มันมากัดเลยแล้วมันจะได้ตายปล่อยให้มันขึ้นมาเลยสัตวแพทย์เขาแนะนำแบบนี้นะคะคือไม่ต้องกลัวว่าเห็บที่หล่นลงไปเนี่ย อ่ามันจะขึ้นมาเกาะแป้งร่ำแล้วมันจะมีชีวิตรอดนะคะ การันตีว่าไม่มีชีวิตรอดแน่นอนมาเกาะกี่ร้อยกี่พันตัวถ้ากินเลือดแป้งร่ำเข้าไปในช่วงที่แป้งร่ำฉีดวัคซีนเนี่ย เห็บมันจะตายหมดเลยนะคะมันจะแห้งตายนะคะล้างบางล้างไข่ล้างพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เลยนะคะ เอฟ ซี น้องมนก็ได้ฟังแบบนี้แล้วก็เลยสบายใจว่าเออ ถึงเห็บมันจะอยู่ในคอกแป้งร่ำในบ้านแป้งร่ำอ่ะมันจะมีอยู่เยอะมันจะหล่นออกจากตัวแป้งร่ำก็ตาม แต่ถ้า มันได้มาเกาะกินเลือดแป้งร่ำเมื่อไหร่ในช่วงที่แป้งร่ำฉีดวัคซีนเนี่ยใหม่ๆเนี่ย มันไม่มีชีวิตรอดแน่นอนมันต้องตายแน่นอนมันมากัดกี่ตัวมันก็ต้องตายหมดนะคะ น้องมนก็เลยเออ ก็คือแบบวางใจหน่อยนึง วางใจหน่อยนึงว่าเออยังไงถ้ามันมากัดมันก็ยัง มันก็ยังไม่สามารถที่จะแพร่พันธุ์ขยายพันธุ์ได้เพราะว่าเรามียา ที่จะคุมไว้อยู่นะคะแต่ถ้า แป้งร่ำยังเดินออกไปที่กลางทุ่ง เมื่อไหร่เมื่อนั้นนะคะเห็บ มันจะไม่หมดไปนะคะ มันก็จะเข้ามาเรื่อยๆขยายพันธุ์เข้ามาเรื่อยๆนะคะ โน่นแหละเราก็ต้องฉีดไปนะคะฉีดจนกว่าแป้งร่ำอ่ะ จะไม่มีชีวิตอยู่บนโลกนี้แล้วเราก็ต้องฉีดไปเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าเราควบคุมให้เขาอยู่ ไม่ต้องออกไปข้างนอกไม่ต้องไปกลางทุ่งนะคะไม่ต้องออกไปไหนเลยควบคุมให้เขาอยู่ในบ้านของเขาแล้วเราก็ฉีดยา ฆ่าเห็บไว้เรื่อยๆเนี่ย แน่นอนเลย แป้งร่ำจะไม่โดนเห็บกัดไปตลอดชีวิตนะคะ แป้งร่ำก็จะมีร่างกายที่อุดมสมบูรณ์อ้วนท้วนนะคะไม่มี อ่า เห็บเหลือบไหลมาเกาะกินเลือดของนางไปตลอดชีวิตนะคะนางก็จะสุขสบายกายสบายใจนะคะเราก็ จะสุขสบายใจไปด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยด้วยนะคะ ติดกดไลค์กดแชร์ติดตามชมคลิปนะคะจนจบคลิปนะคะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้น้องมนกับแอดชัยนะคะได้มีพลังกายพลังใจนะคะดูแลเด็กๆนะคะดูแลแป้งร่ำ ดูแลถุงทองออมเงินนะคะให้เด็กๆได้มีสุขภาพ ทางกายที่ดีนะคะ ให้เด็กๆได้อยู่ดีกินดีนะคะ ก็การชมคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการเมตตา สรรพสัตว์ที่อยู่ร่วมโลกกันนะคะให้ แป้งร่ำนะคะได้มี ค่าผลไม้ถุงทองออมเงินได้มีค่าอาหารนะคะ น้องมนกับแอดชัยก็ได้มีค่าข้าวสารค่าปลากระป๋องนะคะมาม่านะคะ กราบขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วโลกที่เมตตาเข้ามารับชมรับฟังนะคะ ก็ขอให้ทุกท่าน มีสุขภาพดีแข็งแรงมีโชคมีลาภร่ำรวยไม่เจ็บไม่จนขอให้มีเหลือกินเหลือเจ็บเหลือใช้ตลอดปีตลอดไปค่ะ สาธุค่ะกราบสวัสดีค่ะ